นี่นะคะก็คือเล่มที่เราห่อแบบปกใสแล้วก็ติดเทปด้วยนะคะเพื่อนๆ ผลลัพธ์ของการติดเทปมันเป็นแบบนี้เลยค่ะ เราจะเล่าให้ฟังว่าเราห่อปกแบบไหนมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเราห่อทั้งแบบใสแล้วก็แบบขุ่นนะคะ โดยก่อนหน้านี้เราห่อแบบใส ตอนนี้เราเลือกที่จะมาห่อแบบขุ่นดูบ้างนะคะ คือมันสามารถทำได้ทั้งสองอย่างนั่นแหละ ขึ้นอยู่กับความพอใจเนาะ บางคนอาจจะชอบให้แบบมันใสมันเห็นหน้าหนังสืออะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนก็อยากจะได้แบบขุ่นๆดูคลาสสิกอะไรแบบเนี้ย ก็แล้วแต่ความชอบคนนะคะ สำหรับเราก็ห่อมาแล้วทั้งสองแบบนะ เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของปกใสนะคะ ที่เราเคยห่อ ก็คือเราจะเลือกปกใสที่เป็นม้วนแบบปกขุ่นอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มาตัดเองนะ แล้วก็ตอนที่ห่อนะคะ เราก็จะห่อประมาณนี้นะคะ แล้วก็ติดเทปอย่างนี้นะ ช่วงแรกๆเราทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราจะมาบอกว่าข้อเสียของการห่อแล้วก็ติดเทปเนี่ย มันเป็นยังไงนะเพื่อนๆ คือเราเคยห่อแบบติดเทปเนี้ยกับแฮร์รี่พอตเตอร์เล่ม7นะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ ผลลัพธ์ของการติดเทปมันเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆ คือดูดิ มันแบบตรงเนี้ยมันเป็นสกอตเทปใช่ไหมคะ แล้วพอระยะเวลามันผ่านไปนานๆน่ะ มันเลอะมาหน้าเนี้ย มันลามมาหน้านี้ไม่พอนะ มันกินไปจนถึง หน้านี้เลยทีเดียวนะคะทุกคน ก็คือแบบช็อกไปหนึ่งนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะเปลี่ยนวิธีการห่อใหม่นะคะ ก็คือแบบห่อไม่ติดเทป น่าจะดีกับหนังสือมากที่สุดนะคะ แล้วเราก็มีตัวอย่างของการห่อแบบไม่ติดเทป แล้วก็อยู่ด้วยนะคะ เพื่อนๆ มาให้ดูนะ อันนี้จะเป็นฮัสกี้เล่ม1นะคะ เป็นปกขุ่นที่เราห่อแล้วก็เราเลือกที่จะไม่ติดเทปเลยนะ เนี่ยเพื่อนๆ มันเป็นแบบนี้นะคะ มันก็คือ อยู่นะ คือไม่ใช่ว่าแบบเกาะไม่อยู่นะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะห่อได้แบบแนบกับหนังสือให้มากที่สุดยังไงได้นะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูกันนะคะ ว่าชอบแบบไหนนะ บางคนอาจจะชอบแบบใสๆเคลียร์ๆแบบนี้นะคะ แต่บางคนก็อาจจะชอบแบบขุ่นๆอย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้ลองพิจารณาแล้วแต่นะคะ แต่ว่าวิธีการเนี่ยก็ควรจะเหมือนกันนะคะ ก็คือควรจะห่อแบบไม่ใช้เทปทั้งคู่นะคะ อุปกรณ์ที่ควรจะมีนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นปกขุ่นนะ 1 แล้วก็แผ่นรองตัดนะคะ ควรมีมากๆ ไม่งั้นโต๊ะเราอาจจะเละได้นะคะ แล้วก็คัตเตอร์สักอันหนึ่ง แล้วก็ กรรไกรนะคะ มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะกางปกขุ่นแบบนี้ก่อนนะคะ โดยที่ให้ตัวม้วนเนี่ยมันอยู่ทางด้านขวาของเรานะ เสร็จแล้วก็วางหนังสือลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาปกด้านเนี้ย พับกลับมานะคะเพื่อนๆ โดยที่เราเผื่อระยะสักนิดนึงนะคะ ให้แบบมันพับเข้าไปในหนังสือเราได้ในระดับหนึ่งนะคะ สักนิ้วหนึ่งก็ได้นะ นี่นะคะเพื่อนๆก็พับเข้ามาประมาณนี้ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรีดมันนะคะ รีดขอบตรงนี้นะ รีดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะต้องรีดแบบเรียบอะไรขนาดหนักนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมารีดเก็บขอบกันอีกที อันนี้ก็คือคร่าวๆให้มันเป็นแลนด์มาร์คตรงนี้ไว้ก่อนนะคะว่าเราจะเอาถึงตรงนี้ ต่อมานะคะ เราจะมาทำปกหลังกัน อันนี้เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะคะ เราจะพลิกด้านหนังสือมาให้ดูว่าเวลาอยู่ต่อหน้าเพื่อนๆมันจะประมาณไหนนะคะ แล้วเราจะทำปกหลังใช่ไหมให้เรากรีดคัตเตอร์นะคะ โดยเผื่อระยะให้เหมือนกับตอนที่เราพับขอบหน้าเข้าไปนะคะ พับขอบหน้าเข้าไปประมาณสัก1นิ้ว 1นิ้วครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็กะระยะให้พอๆกันนะคะ แล้วก็เอาคัตเตอร์เนี่ยกรีดไปเลยนะ เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ปกหลังแล้วเราก็พับเข้ามาเหมือนกับปกหน้าเลยนะคะ ถ้าใครอยากให้ขอบมันกริบๆนะคะ เราแนะนำให้แบบ ปลดออกมาอย่างนี้นะ แล้วก็รีด เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้เนี่ยขั้นตอนต่อมาเราจะตัดที่มุมกันนะคะ มุมตรงนี้นะ โดยที่เราจะต้องวัดระยะตรงนี้ให้มันพอๆกันกะด้วยสายตาก็ได้นะคะ ให้มันเหลือตรงนี้เท่าๆกันนะ แล้วก็เราจะใช้กรรไกรแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนี้ โดยการตัดนะคะ เราจะตัดจากมุมปกเนี่ย เข้าไปหาด้านในอย่างนี้นะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ทั้งหน้าและหลังเหมือนกันเลยนะคะ สเต็ปต่อมานะคะ เราจะมาตัดตรงนี้กันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ โดยที่เราจะทำให้มันเป็นเหมือนกับสามเหลี่ยมคางหมูแบบนี้ ชึบ ชึบ แล้วก็ชึบ อย่างนี้นะคะ สำหรับทริคในการตัดอันนี้สำคัญมากนะคะเพื่อนๆ ก็คือว่าเราจะไม่ตัดจากตรงนี้แล้วก็ไปสุดที่มุมหนังสือนะ แต่ให้เราเว้นระยะมานิดนึงนะคะ ระยะตรงนี้ทำไมต้องเว้น เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่าสันกาวหนังสือนะคะ ให้เราเว้นมันมานะคะ นิดนึง ก็คือตัดจากตรงนี้ไปสุดแค่ประมาณนี้ก็พอนะคะ ทำอย่างเงี้ยทั้ง4ด้านเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็เป็นตัวอย่างที่เราตัดมาให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดจาก ตรงนี้ลงมาตรงๆให้ดูนะ เราก็จะได้ชิ้นนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดมันออกนะ เราก็จะตัดมันแหว่งไปแล้วนะ อันนี้ก็คือไม่ต้องสนใจนะคะ ที่มันเกินขอบมาเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปใช้กรรไกรเล็มกันอีกที ไม่ต้องแบบเอาสวยงามมากนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาตัดตรงขอบตรงนี้บ้าง ตัดตรงแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นสันตรงนี้นะ เราก็ ตัดมันทิ้งไปนะคะ ชิ้นนี้ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะ ชิ้นปกแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำปกข้างหลังให้เป็นเหมือนปกแรกกัน ให้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือสี่เหลี่ยมคางหมูข้างล่างทั้งคู่นะคะ ข้างบน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ให้เรามาจัดการที่สันปกด้านนี้นะคะ ให้เราคลี่มันออกมาแบบนี้ แล้วเดี๋ยวนะคะ เราจะทำการตัดเจ้าปกตัวนี้ออกไปนะคะ โดยที่ให้เรายึด slope แบบนี้นะ ตามนี้เลยนะคะ แต่ความชันเนี่ยเพื่อนๆตรงเนี้ย ถ้ายิ่งชันมากมันอาจจะยิ่งไม่ค่อยเกาะนะคะ ก็อาจจะเบี่ยงมุมเล็กน้อยนะคะ ให้มันไม่ค่อยชันเท่าไหร่ นะ มันก็จะเกาะกับหนังสือเรามากขึ้นนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือให้ slope ไปเหมือนกันนะ นี่นะคะเพื่อนๆ ผลลัพธ์ก็จะประมาณนี้ slope ทั้งสองฝั่ง แล้วเราก็จะไปทำปกหลังกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ให้เราพับเจ้าชิ้นเนี้ยเข้าไปข้างในนะคะ ทั้งบนและล่างนะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ถ้าเกิดใครที่พับไปแล้วเนี่ยนะคะ อยากจะให้มันแบบ เรียบสนิทจริงๆ ก็ดึงออกมาก่อนนะคะ แล้วก็รีด อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ในภาพรวมนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดกันทีหลัง ที่เราบอกว่าไม่ต้องทำเนียบมากก็ได้ตอนแรกนะคะ มันก็จะยังเหลือแบบขอบๆเกินๆตรงแถวนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยใช้กรรไกรเล็มกันทีหลังนะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับการห่อปกในเวอร์ชั่นของเรานะ และนี่นะคะเปิดเข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือมันจะเกาะอยู่ติดกันแน่นสนิทแบบนี้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้สกอตเทปเลยแม้แต่น้อยนะ โดยในแต่ละขั้นตอนที่เราบอกว่ามันมี trick เนี่ย ทุกอย่างมันมีเหตุผลหมดเลยนะคะเพื่อนๆ อันแรกก็คือที่เราบอกว่าเวลาตัดอะให้มันเหลือตรงมุมตรงนี้เอาไว้นิดนึงนะคะ มุมแบบสันกาวอะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เหลือเอาไว้นะ มันจะพับเข้ามาแล้วก็แบบมันจะติดหน้าตรงนี้นะคะ มันจะติดสันกาวตรงนี้มันจะไม่พับออกมาแบบอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็อีกทริคอีกข้อหนึ่งที่เราบอกไปว่าเวลาตัดเนี่ยให้มันเป็น slope ที่ไม่ชันจนเกินไปจำได้ไหมคะ ตรงนั้นน่ะถ้าเพื่อนๆทำให้มันชันมากนะคะ ผลที่ตามมาก็คือเนี่ยตรงนี้มันจะไม่เกยกันแบบนี้นะคะ เพื่อนๆมันจะไม่เกยแล้วก็ล็อกกันแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆทำชันมากอ่ะมันจะ slope ลงมาอย่างนี้เลย นะคะ มันจะ slope ลงมาแบบนี้แล้วมันถามว่ามันดูดอยู่ไหมมันดูดกันอยู่นะคะ มันดูดกับหนังสืออยู่แหละ แต่เรารู้สึกว่าให้มันเกยกันตรงนี้นิดนึงอ่ะมันจะแบบแนบสนิทอุ่นใจมากกว่านะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาให้ดูฮัสกี้เล่ม1แทนนะคะ เพราะว่าเล่ม1เราทำกรีดเนี้ยบกว่าเล่มเมื่อกี้อีกนะคะ คือเราจะชอบให้ปกบนนะคะ เพื่อนๆมันทับปกข้างตรงนี้เอาไว้นะ เห็นไหม เป็นแบบนี้นะคะ ทับเอาไว้ เพราะว่าเวลาที่เราถือหนังสือเนี่ยนะคะ มันมีโอกาสที่ปกข้างมันจะสไลด์ออกใช่ไหม เราก็จะใช้ตัวข้างบนเนี่ยล็อกแผ่นข้างอย่างนี้เอาไว้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็นี่เป็นทั้งหมดของการห่อปกที่เราทำเป็นประจำนะคะสำหรับหนังสือทุกเล่มเลย ก็วันนี้มาทำให้ดูแล้วนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่รักหนังสือเหมือนกันนะคะ เรามาห่อปกกันแบบไม่ใช้เทปดีกว่าเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรือรู้สึกว่าคลิปของเราเป็นประโยชน์เนี่ย ก็ลองแชร์ไปให้เพื่อนๆดูได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่าถ้าใครยังไม่ติดตามก็กดติดตามช่องของเราเอาไว้ได้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ